สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lunar Destiny นะคะกลับมาเจอกับ mink ในการเล่น Pick a Card โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าคนโสดนะคะในช่วง 30 วันนี้นะคะ สถานการณ์ความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันได้ในคลิปนี้ ซึ่งบางคนอาจจะโสดสนิทนะคะ บางคนอาจจะโสดไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ก็ได้เนาะเดี๋ยวเราลองมาดูว่า พอ intro เรื่องแล้วเนี่ยมันตรงกับเราไหมถ้าตรงก็ฟังต่อได้ ถ้ายังไม่ตรงก็เล่นคลิปอื่นก่อนก็ได้นะจ๊ะ โอเค มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะคะ ใบที่ 1 2 3 และใบสุดท้ายใบที่ 4 นะคะ เพื่อนๆรู้สึกว่าไพ่ใบไหนดึงดูดเรามากที่สุด สามารถเลือกไพ่ใบนั้นแล้วก็กด time stamp ข้ามไปฟังคำทำนายได้เลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะ ใบที่ 1 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในสถานการณ์ความรักของคนโสดในช่วง 30 วันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ขอดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะสำหรับคนโสดนะ มีรู้สึกว่าในสถานการณ์ปัจจุบันตัวคุณเองเนี่ย น่าจะเหมือนพยายามที่จะหลบเลี่ยง หรือพยายามที่จะหลีกหนีจากสถานการณ์บางอย่างนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นตัวคุณที่รู้สึกว่าคุณไม่อยากสนใจแล้ว คุณจะเทคนคนนึงแล้วนะคะ แต่นะคะ คนคนนั้นก็พยายามจะยื้อพยายามจะดึงคุณเอาไว้นะคะ และนะคะ มันก็อาจจะมีโอกาสนะคะที่เขาก็จะยังยื้อความรู้สึกของคุณได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ mink คิดว่า คุณจะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองได้ค่อนข้างดีด้วยเหมือนกันนะคะ คุณก็อาจจะไม่ได้แบบเอ้ยจะกลับไปดีกับเขาแบบ 100% ขนาดนั้นนะคะ คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ คุณมีเสน่ห์มากด้วยในช่วงระยะเวลานี้นะคะ โหมีไพ่คู่ขึ้นเลยเนาะ Queen of Swords King of Swords นะคะ เนี่ยเขาเป็นไพ่คู่กันแล้วก็อยู่ติดกันด้วยเนาะ กลายเป็นว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับใครบางคนเนี่ย มันก็เลยอยู่ในสถานะของการนิ่งเงียบกันไปนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการสังเกตการณ์ว่าอีกคนจะเป็นยังไงจะเอายังไงสรุปอะไรประมาณนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในกรณีแรกนะ ตัวคุณนะอาจจะแบบมีความสัมพันธ์กับใครบางคน เพียงแต่คุณรู้สึกว่าคุณน่ะไม่อยากไปต่อแล้ว เขาพยายามมายื้อแต่ว่า คุณเองก็อาจจะแบบ พยายามจะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองให้ได้อะไรประมาณนี้ แม้ว่าใจอาจจะยังนึกถึงเขาอยู่บ้างนะวันนี้มันก็เลยเป็นฟีลที่เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆ หรือเป็นการลดสถานะให้อยู่ในเชิงของการเป็นเพื่อนกันเฉยๆ กรณีที่2นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่โสดสนิทเลย นั่นหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ มันมีโอกาสที่ตัวคุณน่ะจะมีความร้ายๆได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เช่น คุณน่ะอาจจะมีความแบบว่าเจ้าเสน่ห์อะไรแบบนี้นะแล้วก็มีคนมาชอบนะแต่ว่าคุณก็จะไม่ชอบใครเลยไม่อินกับใครเลยไม่ได้สนใจใครขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าใครที่เข้าหาคุณแล้วคุณแบบ เอ้ยจะไปแล้วหรออะไรแบบนี้คุณก็อาจจะมีการยื้อมีการดึงการลังเขาเอาไว้แบบนั้นได้เหมือนกันแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆนะคะความสัมพันธ์มันก็จะนิ่งๆในเชิงของการเป็นเพื่อนเพราะว่าคนคนนั้นจากที่เคยยอมคุณหลังๆเขาก็จะเริ่มแบบว่าเหมือนรู้ทันแล้วอะว่าคุณเหมือนจะมีความเหมือนเล่นเกมในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะคราวนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักคนโสดในช่วง30วันนี้นะคะจะเป็นอย่างไร Four of Swords นะคะ Eight of Wands นะคะ The Fool มีรู้สึกว่าในช่วง30วันนี้ตัวคุณอาจจะมีการรอคอยการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนนะคะซึ่ง คุณรู้สึกว่าถ้ามันมีการได้พูดคุยอ่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนกับได้แบบฟลุกๆอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นจุดที่การันตีว่าคนคนนี้น่าจะยังรักน่าจะยังชอบหรือว่ามีใจกับคุณอยู่นะคะแต่ในขณะเดียวกันอีกสิ่งหนึ่งที่คุณรู้สึกกลัวนะคะก็คือคุณกลัวว่าคุณจะได้รับข่าวว่าเขาไปเริ่มต้นกับรักใหม่ๆแล้วไปมองหาคนอื่นแล้วแบบนั้นได้นะคะ แล้วจุดเนี้ยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าเป็นกรณีที่2นะที่แบบเอ้ยเขาดูเหมือนจะไปเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้วอะไรประมาณนี้มันเป็นจุดที่คุณรู้สึกโอเคเขาเลือกแล้วเขาตัดสินใจแล้วถือว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบแล้วมันก็อาจจะไม่ได้มีหวังอะไรอีกต่อไปนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะเป็นประมาณนี้เนาะคราวนี้ในช่วง30วันนี้นะคะจะเกิดอะไรขึ้น The Lover นะคะ Five of Swords นะคะแล้วก็ Ten of Wands จริงๆอ่ะ mink รู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ไปโฟกัสคนอื่นนะเพราะว่ามันยังมีแนวโน้มว่าเขาน่าจะยังรู้สึกดีกับคุณอยู่เพียงแต่ว่าในการที่จะกลับมาหาคุณหรือเข้าหาคุณเขากลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเดี๋ยวมันจะทะเลาะเดี๋ยวมันจะ toxic กันไป toxic กันมาอะไรประมาณนี้คือกลัวว่าสุดท้ายมันจะไม่มีใครยอมใครนะคะแต่mink คิดว่านะตอนนี้มันเหมือนตัวเขาอะก็ยังแบกความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้อยู่นะเห็นเขานิ่งๆดูหยิ่งๆmink คิดว่าที่จริงเขาก็ค่อนข้างคิดเยอะเรื่องคุณในระดับหนึ่งนะคะแล้วมันก็อาจจะมีแนวโน้มที่ในประมาณ30วันนี้คุณกับเขาอาจจะมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันได้นะ แล้วminkคิดว่าน่าจะเป็นฝ่ายเขานะคะที่น่าจะ มีการพยายามติดต่อสื่อสารมาเพื่อที่จะยื้อแล้วก็เหมือนดึงความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้แล้วก็อาจจะ เป็นการเข้าหาในเชิงที่พูดถึงอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นนะคะในขณะที่ตัวคุณเองอาจจะอยู่นิ่งๆมากกว่าไม่ค่อยทำอะไรนะคะ เพราะคุณน่ะพยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะไม่อยากคาดหวังเยอะอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คราวนี้ขอดูว่า ถ้าได้คุยกันหลังจากนั้นน่าจะเป็นอย่างไร ขอดู The Tower ค่ะโอเค ถ้าสมมติได้คุยกันจริงๆนะแบบที่ไม่ได้บล็อกกันไปอะไรแบบนี้บางคนน่ะ ไพ่บอกว่ามีโอกาสได้คุยนะแต่ว่าบอกเขาไปหมดแล้วคือไปตัดช่องทางเขาทั้งหมดแล้วแล้วถ้าเขาติดต่อมาแล้วมันจะคุยยังไงอะใช่ไหมเราก็ต้องดูแบบพื้นฐานความเป็นจริงด้วยคราวนี้นะคะต้องบอกว่าถ้ามันมีโอกาสที่จะได้คุยจริงๆมีรู้สึกว่ามันมีแนวโน้มนะคะที่ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น ดีขึ้นในเชิงที่ว่า ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะดีลกัน ในเชิงที่เหมือนได้สถานะอาจจะได้เป็นแฟนตกลงกันได้พาไปเจอผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ได้ตอนแรกมียังตกใจอยู่มีไพ่ The Tower เกิดขึ้นในตำแหน่งปัญหาแต่ว่ามันเป็นไพ่ของการสื่อสารเนาะคิดว่ามันจะมีการติดต่อมาแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดนะคะซึ่งตอนแรกอาจจะรู้สึกเหมือนกับไม่อยากคุยแหละแต่ว่าพอได้พูดคุยไปกับรู้สึกเหมือนรู้สึกดีนะ ที่เขาได้พูดอะไรบางอย่างออกมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกกลับไปวางใจในตัวเขาอีกครั้งหนึ่งแบบนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดนะมิงเลยมองว่ามันก็อาจจะยังมีใครสักคนที่อาจจะยังดูวนเวียนวนเวียนนะเป็นคนที่คุณอาจจะเคยรู้จักแฟนเก่าหรือคนคุยเก่าๆที่คุณเคยแบบ คุยรู้จักกันมาบ้างแต่มัน toxic กันไปในช่วงระยะเวลานึงอะนะคะแล้วก็น่าจะต่างฝ่ายต่างแยกย้ายอะไรแบบนี้ในช่วง30วันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสารกันอยู่นั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ เป็นราศีมิถุนราศีกุมราศีสิงห์ค่ะแล้วก็ราศีกรกฎนะคะก็เรียบร้อยเนาะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะหรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ mink นิดนึงนะคะจะได้มาอัพคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูอีกนั่นเองนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักของคนโสดนะคะในช่วง30วันนี้จะเป็นอย่างไรขอดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะสถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นอย่างไรนะคะ มีรู้สึกว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกสับสนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการที่คุณเพิ่งจะจบหรือผิดหวังในเรื่องของความรัก คุณอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่เสียสละอุทิศตัวเอง เพราะในเรื่องของความรักมาค่อนข้างมากแต่นะคะสุดท้ายคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ แล้วในบางครั้งมันเหมือนตัวคุณพยายามมองโลกในแง่ดีอะ มันก็เลยทำให้คุณยังเหมือนมีความหวังแล้วก็ทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแต่ในวันนี้ mink คิดว่าคุณได้มีการกลับมาคิดกลับมาทบทวนว่าในสิ่งที่คุณทำอะ แล้วยอมขนาดนั้นอะมันโอเคจริงๆหรออะไรแบบนี้ได้นะคะ Six of Swords Six of Cups นะคะ แล้วก็ Two of Hazard หลายๆ ครั้งมีคิดว่าตัวคุณพยายามจะใจแข็งแล้วก็เดินหน้าออกมานะคะทำเหมือนไม่สนไม่แคร์คุณจะเลิกแล้วนะคะ แต่พอเป็นอย่างนั้นทีไรนะคะ เห็นไหม เขาก็จะแบบว่ามาตามง้อ มาตามแบบเหมือนขอโอกาส มาทำตัวดีๆกับคุณสุดท้ายนะ คุณก็กลับไปหาเขานะคะ แล้วกลายเป็นเหมือนก็ติดแงกอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ คือมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำดีกับคุณเลย แต่ว่าในสิ่งที่เขาทำดีอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบทำเพื่อจะยื้อดึงคุณเอาไว้ เพราะเขารู้สึกว่าคุณสามารถจะดูแล support เขาได้ คุณยังมีสิ่งดีๆบางอย่างที่เขาต้องการอยู่อะไรแบบเนี้ย คราวนี้ขอดูหน่อยว่า คนโสดนะคะ ในช่วง 30 วันนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ The Chariot นะคะ Eight of Hazard นะคะ Two of Cups The Chariot นะคะ mink รู้สึกว่าจริงๆอ่ะในช่วง 30 วันนี้คุณมีโอกาสที่จะได้มีการเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอ่ะยังวนอยู่กับคนเก่าๆใช่ไหม ไพ่ใบนี้มันพลังงานมันดูต่างกันเยอะนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะมีคนใหม่ๆอะค่ะเข้ามา ซึ่งคนใหม่ๆนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนไกลได้นะคะลักษณะของเขาเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่อาจจะทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยก็ได้นะคะเนี่ยค่อนข้างจะเด่นเรื่องชาวต่างชาติ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า มีความแบบกล้าคิดกล้าทำอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาตรงนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะที่ดีในระดับหนึ่งที่สามารถ support ดูแลคุณได้นะคะFour of Hazard นะคะ The Tower นะคะแล้วก็ Death ซึ่ง mink คิดว่าหลายๆคนนะก็พยายามจะบอกกับคุณว่า ออกมาเถอะอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดยังคาราคาซังอยู่ความสัมพันธ์เดิมๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า mink รู้สึกว่าคุณไม่ค่อยฟังสักเท่าไหร่นะคะที่หลายคนอาจจะออกมาแบบพูดแยบๆกับคุณเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือคนใหม่ๆที่เข้ามาน่ะน่าสนใจอะไรแบบนี้อยากให้คุณลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองแต่กลายเป็นว่าตัวคุณน่ะไม่ค่อยเปิดโอกาสสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคุณยังแคร์คนคนนั้นคุณกลัวเขาผิดหวังแล้วก็เสียใจอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าถามว่าคุณน่ะลังเลไหมมีว่าคุณก็แอบคิดนะแต่มันยังอยู่ในภาวะที่แบบว่า ไม่รู้ว่าควรจะตัดสินใจตัดจบเลิกจริงๆหรือเปล่าอ่ะเพราะมันยังมีความเหมือนสงสารเขาอ่ะแคร์เขาอ่ะกลัวเขาเสียความรู้สึกแต่ว่าในวันที่เราเสียความรู้สึกอ่ะ เขาแคร์เราไหมอ่ะอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยอาจจะทำให้มีทั้งคนที่พยายามคัดค้านกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ work ให้ตัดจบไปเถอะแต่ตัวคุณอาจจะทำเป็นไม่ฟังแต่เอาจริงๆอ่ะคุณก็เก็บมาคิดนะคะคราวนี้เดี๋ยวเราดูต่อว่าแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ Ten of Wands นะคะ Five of Cups แล้วก็ mink มองว่าตัวคุณเองอะนะก็อาจจะยังเลือกที่จะสู้ต่อนะกับความสัมพันธ์เดิมมากกว่าที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะว่า ในส่วนของคนเดิมๆเขายังมีบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจคุณก็ยังแฮปปี้เพียงแต่ว่า คุณเหมือนยังแฮปปี้กับคนคนนั้นอะพอมันมีคนใหม่เข้ามาคุณก็ตั้งการ์ดอะแต่การตั้งการ์ดของคุณอะนะเป็นลักษณะที่คุณก็แอบบริหารเสน่ห์อยู่บ้างนะไม่ใช่ว่าคุณจะปฏิเสธเลยซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคุณจะไม่ให้คนใหม่ๆอะเข้าใกล้คุณได้ง่ายมากจนเกินไปเพราะว่าคุณจะยังเหลือพื้นที่ไว้สำหรับคนที่คุณรักคนที่คุณแคร์มากกว่านั่นเองนะจ๊ะโอเคในช่วง30วันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่แบบมีคำถามเพิ่มเติมเนาะอยากให้ทำเป็น topic นะคะก็สามารถมาพิมพ์มาคอมเมนต์บอกกันได้หรือถ้าเกิดใครนะคะอยากจะแบบดูดวงส่วนตัวมากกว่าที่เฉพาะเจาะจงกับตัวเองก็สามารถทักไลน์ได้mink แปะไว้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับราศีที่เกี่ยวข้องนะคะมีราศี มีนนะคะกุม พิจิกธนูนะคะโอเคเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่2ก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่3นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในสถานการณ์ความรักคนโสดนะคะ ในช่วง30วันนี้นะคะจะเป็นอย่างไรขอดูสถานการณ์ปัจจุบันของคนโสดก่อนนะคะ Three of Hazard นะคะ Devil นะคะแล้วก็ Page of Swords มีรู้สึกว่าตัวคุณมีโอกาสที่จะ ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูเป็น Friend Zone Friend with Benefit แบบนั้นได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แลดูเหมือนจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะคะเหมือนเป็นข้อแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมี passion แล้วก็แรงดึงดูดมากๆแต่ในความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเจอในช่วงระยะเวลานี้นะคะหรือในเร็วๆนี้นะคะก็คือ มันจะดูมีความ crazy กันแต่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็จะยังมีความไม่ได้พร้อมจะเปิดใจจริงๆจังๆขนาดนั้นยังเห็นความสัมพันธ์ตรงนี้กึ่งๆของความเป็นเพื่อนอยู่นะคะก็เลยอาจจะยัง เหมือนกับ จะพูดว่าไงเดียบางครั้งก็ดูเหมือนจะคลั่งรักแต่ว่าบางครั้งก็ดูไม่อยากให้เข้ามาใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ และในความสัมพันธ์ตรงนี้ก็มีโอกาสนะคะที่จะเจอในเรื่องของความหึงหวงด้วยในเรื่องของความหวาดระแวงนะคะ แล้วก็จะมีความเหมือน toxic อะแบบทะเลาะกันคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรประมาณนี้ได้นะคะ คนนึงอาจจะพยายามพูดหรืออธิบายอะไรบางอย่างแต่อีกคนอะไม่เปิดใจรับฟัง แล้วก็อาจจะอยู่ในจุดที่เหมือนกับพยายามจะบังคับให้อีกคนนะต้องเปลี่ยน ยกตัวอย่างนะคะเช่นนะคะ สมมุติคุณพยายามจะบอกอะไรบางอย่างกับเขาอธิบายบางอย่างชี้แจงแต่ว่าเขาไม่ฟังคุณแต่เขาก็พยายามบังคับให้คุณนะเป็นในสิ่งที่เขาต้องการแต่พอคุณรู้สึกว่ามัน toxic มากๆเข้าอะนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วอะออกมาดีกว่านะคะเลยอาจจะทำให้คุณอะออกมาในตอนที่แบบโอ้โหสภาพจิตใจมันมีความแบบโอ้โหทุลักทุเลในระดับหนึ่งอะแบบมันเจ็บอะมันจะไม่ไหวอยู่แล้วนะแทบจะออกมายากเลยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณออกมาได้นะคุณจะมีความสตรองขึ้นเยอะมากๆนะคะคุณจะกลายเป็นคนที่ เหมือนกับว่าใช้เหตุผลเยอะขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็รู้ทันเกมรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมคนอื่นอะไรแบบนี้ได้นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าคนโสดนะคะในช่วง30วันนี้นะคะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่างแรกเนี่ย mink คิดว่าตัวคุณน่ะจะรู้สึกว่า ในความสัมพันธ์นี้มันจบลงแล้วจริงๆใช่ไหมนะคะ มันเหมือนกับคุณน่ะมันเป็นความสงสัยแต่คุณก็ไตร่ตรองด้วยสตินะถามว่าคุณยังอินกับเขาไหมมันเหมือนกับมันมีแรงดึงดูดบางอย่างที่มันก็ยังดึงอะไรบางอย่างคุณเอาไว้อะแต่ว่ามันเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะเสียสละหรือเปลี่ยนตัวเองได้มากกว่านี้อีกแล้วณวันนี้คุณกลับมาโฟกัสที่จุดยืนของตัวเองมากขึ้นและในบางครั้งแม้คุณจะไม่รู้ว่าเราสองคนน่ะจะยังสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ไหมอะไรแบบนี้นะ ยังไม่รู้ว่าควรจะกลับหรือไม่กลับหรือยังไงแต่ว่าคุณแสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่าเอ้ยคุณเด็ดขาดแล้วนะคุณจะไม่เอาอะไรที่มัน toxic แล้วนะเพราะว่าคุณไม่พร้อมที่จะสูญเสียตัวเองอีกแล้วอะไรแบบนี้ได้นะคะ และนั่นนะ จุดตรงนี้มันเลยอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะมีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ดีในช่วง1เดือนนี้นะคะมี Ten of Cups อาจจะมีใครสักคนที่เข้ามาชอบมารู้สึกดีประทับใจในตัวคุณคนคนนี้อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกับคุณก่อนซึ่งในตอนแรกอาจจะยังไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะพอเหมือนกับมันมีโอกาสที่ได้ใกล้ชิดกันได้เรียนรู้ได้ปรับตัวกลายเป็นว่าเอ้ยมันมีคนมาสนใจคุณนะขอดูนิดนึงนะว่าแล้วคนคนนี้เป็นคนเก่าหรือคนใหม่ จริงๆเนี่ย mink มองว่ามันก็มีโอกาสที่จะเหมือนจะเป็นคนเดิมๆได้เหมือนกันนะ แต่ไพ่ก็ไม่ได้ชัดเรื่องคนเก่าขนาดนั้นนะคะ แต่ไพ่อะพูดในเชิงว่า ในวันที่ความสัมพันธ์ดีมันเกิดจากวันที่งานคุณอะ success นะคะ คืออารมณ์ประมาณว่าคุณอะ จะเหมือนประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน เช่นนะคะ คุณอาจจะแบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะเป็นที่สนใจในที่ทำงานอะไรประมาณนี้ มีไพ่ The Empress ด้วยนะ มันเหมือนกับว่า คุณดูแลตัวเองได้ดีมากๆ คุณอาจจะดูทั้งสวย ทั้งเก่ง ทั้งหล่ออะไรอย่างเงี้ยเลยอะ แล้วจะมีคนมาให้การชื่นชอบ แต่ว่าคนคนนี้ เขาจะออกแนวแบบเหมือน ชอบแต่ว่าไม่ได้กล้าเข้าหาคุณเท่าไหร่อ่ะ เหมือนเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหาย จุดเนี้ยมันเลยทำให้ mink ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดิมไหม แต่ว่าไพ่ไม่ได้เด่นเรื่องคนเดิม mink เลยมองว่ามีโอกาสจะเป็นคนใหม่ได้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่นะ จริงๆมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ แต่ว่ามันจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อน แล้วเขาจะรู้สึกประทับใจในความสามารถแล้วก็ความน่ารักของคุณ ที่เป็นคนที่แบบดูแลใส่ใจคนอื่นด้วย แล้วก็ในเรื่องของภาพลักษณ์ มันเลยทำให้เขาเหมือนแอบรักแอบชอบคุณอะไรแบบนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย mink คิดว่าน่าจะเป็นคนใหม่ๆได้ด้วยเหมือนกัน น้ำหนักอะให้ไปทางคนใหม่มากกว่านะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นอีก The Fool นะคะ Three of Swords นะคะ The High Priestess นะคะ โอเค แล้ว mink คิดว่า พอวันที่คุณมีคนใหม่มาสนใจนะ คนเดิมๆอ่ะ ก็จะเหมือนกับรับรู้ได้ด้วยนะ ว่าเหมือนคุณกำลังจะเหมือนกับ มีคนมาสนใจ เขารู้สึกว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณดูมีเสน่ห์มากด้วยในช่วงนี้ มันเลยทำให้เขากลัว รู้สึกเหมือนระแวงขึ้นมาว่าคุณอาจจะมีคนอื่น มันเลยทำให้เขาอาจจะมีการพยายามติดต่อมาได้ด้วยในช่วงประมาณ1เดือนนี้ แต่มีรู้สึกว่าตัวคุณอาจจะนิ่งๆเงียบๆ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะคุยกับเขานะคะ Justice ซึ่งสุดท้ายมีรู้สึกว่าคุณอาจจะชั่งใจ คุณจะชั่งใจโดยการใช้เหตุผลในครั้งนี้ คุณอาจจะไม่ใช้ความรู้สึก แต่ว่าคุณจะดูว่าใครคือคนที่ดีสำหรับคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ในครั้งนี้มีรู้สึกว่าตัวคุณจะออกแนวว่าแบบมี mind game อะไรประมาณนี้ คุณอาจจะเหมือนกับอาจจะมีการพิสูจน์ดูซิว่าใครคือคนที่ดีสำหรับคุณ อะไรแบบนี้ คือจะดูมีความแบบว่าร้ายๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ คือให้เขาไปแข่งกันเองอะไรแบบนี้ ถ้าใครชนะใจคุณ คุณก็เลือกคนนั้น คุณต้องการคนที่ดีที่สุดที่จะดูแลคุณได้ และสามารถซีเรียสจริงจังในความสัมพันธ์ได้นั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของลัคนาราศีนะคะ มีราศีกุมราศีพิจิกราศีกรกฎนะคะขออีกใบหนึ่งนะไพ่ซ้ำนะคะเป็นราศีมีนค่ะเรียบร้อยค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์ได้เลย mink แปะไว้ที่หน้าคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ถ้าอยากที่จะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะก็แบบมาคอมเมนต์ได้นะ mink ก็อาจจะทำเป็น topic ใหม่นะคะก็อาจจะเลือกมาทำเนาะแต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่าคลิปแต่ละอันโดยส่วนใหญ่ mink จะมีการทำเอาไว้ล่วงหน้านั่นเองนะโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่นะคะใบที่4นะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สำหรับคนโสดนะคะในช่วง30วันนี้นะคะสถานการณ์ความรักจะเป็นอย่างไรคนโสดคุณในช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างไรนะคะ มีรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งมานะคะซึ่งคุณอาจจะมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเคเลยนะคะคุณอาจจะเจอคนที่เจ้าเสน่ห์แพรวๆมากๆแล้วก็มีลูกเล่นในเรื่องของความรักเยอะแต่ในขณะเดียวกันคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้จริงใจกับคุณมากขนาดนั้นมันเลยทำให้คุณพยายามที่จะถอยแล้วก็เดินจากสถานการณ์ตรงนั้นออกมานะคะแต่ในขณะเดียวกันมีคิดว่าตัวคุณก็ยังมีการวนกลับไปนึกถึงเขาคิดถึงเขาอารมณ์ประมาณว่าเอาตัวออกมาแต่ใจมันอาจจะยังไม่ได้ออกมาแบบ 100% ขนาดนั้นนะคะ The High Priestess นะคะ Temperance นะคะแล้วก็ Two of Swords แต่คราวนี้นะคะ มิงรู้สึกว่าตัวคุณน่ะเริ่มมีการกลับมาคิดกลับมาทบทวนกับตัวเองนะว่าเอ้ย จริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ได้อยากอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนฉันไม่อยากเป็นตัวสำรองของใครนะคะฉันต้องการที่จะมีความรักที่ซีเรียสแล้วก็จริงจังนะคะอยากจะมีครอบครัวบางคนอาจจะอยากแต่งงานแบบนั้นก็ได้ มันก็เลยทำให้ตัวคุณพยายามที่จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติว่าเฮ้ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่กับเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยนะที่มันไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะมันก็เลยอาจจะทำให้คุณเริ่มค่อยๆเปลี่ยนความคิดทีละนิดแล้วก็เปลี่ยนวิธีการพูดการสื่อสารด้วยนะว่าเอ้ยคุณอยากเจอความสัมพันธ์ที่ดีคนที่ดูแลเอาอกเอาใจ มันเหมือนกับคุณกำลังเปลี่ยนพลังงานตัวเองอะไปในทางที่แบบมันดีมากขึ้นเป็น energy ที่สูงมากขึ้นแบบนั้นได้นะคะมันเหมือนคุณพยายามดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคราวนี้เขาดูว่าคนโสดนะคะในช่วง30วันนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ มีรู้สึกว่าในช่วง30วันนี้คุณอาจจะมีการพักๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปก่อนแต่ว่าอาจจะใช้เวลานะคะไปกับการพักผ่อนเพื่อฮีลใจตัวเองเช่นคุณอาจจะเอาเวลาไปท่องเที่ยวนะคะหรือว่าไปทำในสิ่งที่คุณรู้สึกมันเพลิดเพลินใจนะคะเป็นการ entertain ตัวเองฟังเพลงดูหนัง อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วในช่วง 30 วันนี้มีรู้สึกว่าคุณจะมาวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานนะคะ คือเป็นการวางแผนในระยะยาว ตอนนี้กลายเป็นว่าคุณมี passion กับงานนะคะ มันเลยอาจจะทำให้คุณละความสนใจจากความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเคยเหมือนกับดึงความสนใจคุณได้มากๆนะ ตอนนี้มีคิดว่าตัวคุณกลับมามีความสุขกับตัวเองได้ค่อนข้างเยอะ เพียงแต่บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างนะคะ Judgment นะคะ mink รู้สึกว่าในช่วง 30 วันนี้นะ คุณจะฮีลใจตัวเองได้ดีขึ้นมากๆนะคะ คุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ คุณจะเริ่มเข้าสังคมมากขึ้นนะคะ การเข้าสังคมในที่นี้อาจจะหมายถึงแบบ เอ้ย คุณจะแบบไปท่องเที่ยวไปต่างจังหวัด คุณอาจจะไปต่างประเทศ คุณอาจจะลองคุยกับเพื่อนใหม่ๆ เข้าหา เพื่อน สังคมใหม่ๆ อะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าตัวคุณเองก็อาจจะได้มี connection เนาะ เพื่อไปใช้ในเรื่องของการทำงานด้วย โอ้ 30 วันนี้มีรู้สึกว่าคุณโฟกัสแต่ตัวเองงานเงิน การเข้าสังคม การท่องเที่ยวอะไรแบบนั้นได้นะคะ คราวนี้ขอดูว่าเราความรักคนโสดในช่วง 30 วันนี้จะเป็นอย่างไรนะ หลังจากที่คุณพยายามกลับมาจัดการตัวเอง โฟกัสที่ตัวเองนะคะ mink รู้สึกว่ามีคนพยายามจะเข้าหาคุณนะในช่วงประมาณ 30 วันนี้นะคะ แต่ถ้าดูจากพลังงานน่ะมันจะดูมีความแบบ dark dark อยู่อะเลย พอเป็นคนใหม่อาจจะอ่านยากนิดนึงเดี๋ยวmink อ่านให้2กรณีนะคะ กรณีแรกถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ คุณจะต้องเช็คให้ดีว่าคนคนนี้โสดสนิทจริงๆหรือเปล่านะคะ คนคนนี้อาจจะมีคนที่แบบอยู่ในใจหรือเขาอาจจะเคยแต่งงานเป็นพ่อม่ายหรือ เขาอาจจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่แล้วในระดับหนึ่ง คนคนนี้พยายามเข้าหา พยายามเอาตัวเองมาอยู่ใกล้ๆ แล้วก็พยายามที่จะเหมือนบังคับคุณให้ คุณจะต้องเป็นในสิ่งที่เขาต้องการอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นต้องระวังนะ ถ้าเกิดเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่า แล้วเขาพยายามแบบบังคับให้คุณต้องไปไหนมาไหนกับเขาต้องมาทำงานใกล้ชิดเขาอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า จุดเนี้ยมันจะทำให้คุณรู้สึกกลับไปสับสนว่าเฮ้ยอีกแล้วเหรอ นี่ฉันจะต้องมาเจอกับเรื่องราวเดิมๆอีกแล้วเหรออะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่มีรู้สึกว่าถ้าเป็นคนใหม่นะคุณพยายามจะหนีนะคะ แล้วพอเหมือนเขามีภาวะของการเข้าหาคุณมากๆ แบบเหมือนกดดันคุณเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วคุณรู้สึกไม่โอเคอะสักพักเขาอาจจะรู้สึกผิดนะคะ ว่าเขาอาจจะจู่โจมคุณมากจนเกินไป จริงๆกรณีเนี้ยก็คืออาจจะเจอคนคลั่งรัก เพียงแต่คุณต้องพิสูจน์นิดนึงว่าเฮ้ยเขาโสดสนิทจริงๆไหมเท่านั้นแหละนะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆนะ mink ก็มองว่าอยู่ดีๆเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าหาคุณ เพราะอาจจะเกิดจากการที่หนึ่งเขากลัวว่าคุณกำลังจะไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอะไรแบบนี้นะ เขาอาจจะกลัวในเรื่องของการถูกทิ้งแบบนั้นก็ได้ และมันอาจจะทำให้เขามีการแสดงในเรื่องของความหึงหวงนะคะ แล้วก็แสดงท่าทีของความไม่พอใจออกมาอย่างชัดเจนนะคะ อาจจะพูดจาแรงผงผางหรือบางครั้งมีปัญหาเรื่องการสื่อสารเนาะก็คือเหมือนปั่นหัวคุณเลยอะคือบางครั้งก็ดูเหมือนจะเข้าหาแล้วบางครั้งก็กดดันคุณบางครั้งก็ไม่สนใจหรืออะไรแบบนี้ได้นะคะแต่หลักๆอะมันคือการที่เหมือนอยากจะได้คุณกลับไป แต่พอเขาทำบางอย่างที่รุนแรงกับคุณมากจนเกินไปคือรุนแรงในเรื่องของจิตใจนะกลายเป็นว่าเขาก็รู้สึกแย่คราวนี้พอรู้สึกแย่ก็เหมือนกับไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงต่อดีอะไรแบบนั้นได้นะคะ มีรู้สึกว่าในช่วง 30 วันนี้ยังไงสุดท้ายนะคุณจะโฟกัสที่ตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณจะเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งใครที่สร้างปัญหาให้กับคุณคุณจะนิ่งใส่คุณจะไม่สนเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะอาจจะเป็นคุณที่มักจะทำให้คนอื่นอกหักเสียใจแทนนะคะเพราะว่าใครก็ตามที่มา toxic วอลแวร์มาจู้จี้จุกจิกนะคะไม่สนนะคะคุณก็จะยัง plan เที่ยวเล่นนะคะ plan ทำความสวยความงามวางแผนทำธุรกิจการเงิน คือจะคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองอะไรประมาณนี้ส่วนใครอยากจะคุยได้นะแต่อย่ามาสร้างปัญหาอะไรประมาณนั้นได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วง30วันนี้คุณจะ strong มากๆนั่นเองนะคะโอเคก็เรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีที่อาจจะเกี่ยวข้องค่ะเป็นราศีพิจิกนะคะ ราศีธนูราศีตุลแล้วก็ราศีเมษค่ะเรียบร้อยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายถ้าเพื่อนๆอยากดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ที่ @lunar.destiny ได้นะคะหรืออย่างน้อยกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ mink นิดนึงแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ